ยี้กับสายฝนชีช้าง เดือนนี้เดือนเมษา แต่ตอนนี้คนดูหลงมนมีนาเรียบร้อยแล้วค่ะ ก็สาวจีน่า ญีนา เปิดตัวมาในบทมนมีนา นักร้องสาวสวยเซ็กซี่ ในสายรักสายเลือดได้มีเสน่ห์สุดๆ เรื่องนี้ต้องขยี้สาวจีน่าถึงบทบาทนี้ และเสื้อผ้าหน้าผมสวยจัดเต็ม แบบที่ไม่เคยเห็นสาวจีน่าในลุคนี้มาก่อนค่ะ
มันก็ท้าทายทุกอย่างนั่นแหละค่ะด้วยตัวละครที่มันมีปมค่อนข้างเยอะอะไรเงี้ยทั้งเรื่องครอบครัวของเราเองทั้งเรื่องครอบครัวของคุณเมคินทั้งเรื่องตัวละครสองตัวที่ เอ๊ะจะรักกันยังไง
ความรู้สึกที่มีต่อกันเป็นยังไง
ใช่คือแบบรักก็รักได้ไม่สุดชอบก็ชอบได้ไม่สุดอะไรเงี้ยมันยังมีแบบ มันยังมีกำแพงของกันและกันอยู่เพราะว่าต่างฝ่ายต่างเข้าหากันด้วยความต้องการผลประโยชน์ของเขาอะไรเงี้ยค่ะ
ผลประโยชน์อะไรสักอย่าง
มันจะมีช่วงที่ ทำงานอยู่ในคลับของพระเอกใช่ไหมคะก็จะไปใส่เดรสสีแดงคงความสีแดงไว้อะไรเงี้ยแต่พอแบบ
เพราะปกติจีน่าจะแบบ
หนูจะไม่ได้แต่งตัวสวยจ๋าหนูจะมีความกึ่งกึ่งว่า
เออเออ
สวยนิดผสมแบบ
ทางการนิดหน่อยอะไรอย่างเงี้ยหรือไม่ก็จะเป็นแบบ
ใช่ เข้าป่าไปเลยอะไรอย่างนั้นคือส่วนใหญ่จะแต่งตัวแบบ ทะมัดทะแมงแต่อันนี้จะมีเหยียบส้นสูงบ้าง
เรื่องนี้ก็เรื่องแรกที่ได้เห็นแบบแต่งตัวจัดเต็มแบบนี้เนาะ
จริงหน้าผมเต็ม
เออ
เรื่องแรก
อันนี้ก็เป็นความแบบ อีกลุคหนึ่งของเราที่คนได้เห็น
ใช่ค่ะก็จะเป็นอีก character หนึ่งที่คนไม่ค่อยได้เห็นแล้วส่วนใหญ่คนอยากจะเห็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เพราะเราเป็นคนสวยเราควรได้แต่งตัวสวยๆ
ขอบคุณพี่ต้นมากนะคะ
สานฝันเนาะ
สานฝันสานฝัน
สานฝันแฟนคลับ
สานฝันแฟนคลับค่ะจัดเต็ม แต่มันก็จะมี way แบบว่า part ตอนอยู่ในบ้านพระเอกแล้วที่เราจะต้องแต่งตัวแบบอ่ะเรียบร้อยหน่อยเพราะว่าเราจะต้องไปเจอผู้ใหญ่มากมายในบ้านเขาอะไรอย่างเงี้ยก็ต้องแบบเปรี้ยวซ่ามากไม่ได้
เป็นยังไงคะเวลาแบบได้แต่งตัวแบบชุดสวยจัดเต็มอะไรอย่างนี้
ก็ดีนะคะมันก็ได้เห็นตัวเองอีกแบบหนึ่งเพราะว่าอย่างที่พี่ฝนบอกหนูเจอตัวเองแต่ใน part แบบ นิ่งๆแต่งตัวแบบนิ่งๆนิ่งเลย
ทางนี้เตรียมจดลุกมนมีนาในละครแล้วค่ะ เผื่อว่าจะตกว่าที่ประธานตระกูลดังได้บ้าง เรื่องนี้ต้องขยี้กับสายฝนชีช้าง